สวัสดีค่ะ wipa channel วันนี้ก็จะมาทำแหนมเห็ดเข็มทอง ทำง่ายๆ เก็บไว้ทานได้นานและอร่อยค่ะ ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ